ดีค่ะ ปัญหาที่บ้านเราต้องเจอก็คือ เด็กๆชอบปีนออกจากกระบะ ดูนะทุกคน ดูโซบะทำลงไปเลย นี่หลักฐานสำคัญมากนะคะ ทุกคนก็คือเด็กๆเนี่ยชอบปีนออกจากกระบะมากนะคะ ปีนตลอดออกมาทีไรก็ปีนก็ปีนนะคะ นี่นั่นไปทางนั้นอีกแล้ว ทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนู้นนะ ขยับไปขยับมาเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาหาวิธีแก้ปัญหาเด็กๆชอบหนีเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือพี่มินไปตามหาซื้อฟิวเจอร์บอร์ดจ้า นี่นะคะ เราก็บุกบ่าฝ่าฝนกันไปนะ จังหวะวันนี้ที่เราซื้อเนี่ย ฝนดันตกนะทุกคน แต่เราก็ยังได้ฟิวเจอร์บอร์ดมานะ เพื่อจะทำแก้ปัญหานะที่เด็กๆชอบหนีเที่ยวกันนะคะ ไปะไปทำพร้อมกันเลยนะ พอเรามาทำนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอตัวป่วนค่ะ เธอคือตัวป่วนของทั้งบ้านนะพี่มินเนี่ยกำลังจะวัดนะคะฟิวเจอร์บอร์ดกับสถานที่วิ่งของเด็กๆนะ แต่มีตัวป่วนเข้ามายุ่งยามนะคะ นี่นี่นี่จัดการเลย ดูดูเขาทำ นี่ทับไปเลย นั่น เขาคิดว่าพี่มินเล่นนะ ป้าทูก็คิดว่าพี่มินเล่นด้วย จริงๆพี่มินกำลังนั่งวัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่นะ โอเค เราวัดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขีดว่าจะเป็นนั่น ดูทำเป็นรอยตัดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดจ้า เราจะตัดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดกันนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีตัวป่วนยื่นมือเข้ามาอยู่นั่นเองนะ เจ้าตัวป่วน ดูดูเขาทำอืม อืม ดูนะ โผล่มาตรงนี้ตรงนั้นนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวตัดทั้งสองแผ่นนะคะ เขาเราจะทำเป็นสองด้านนะ ทุกคนเอาวิธีนี้ไปแก้ปัญหาเวลาเด็กๆออกมาวิ่งข้างนอกแล้วปีนกรงได้นะคะ อันนี้พี่มินก็ลองคิดหาวิธีแก้กันดูนะ ตัดเลย ชับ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  โอเค เรียบร้อยแล้วเรามาประกอบเข้ากับสนามวิ่งเด็กๆกันนะคะทุกคน ค่ะค่ะ คนแรก น้องวาซาบิ วาซาบิเขาก็จะเป็นจอมกระโดดนะ จอมปีนนะทุกคน เขาก็เอ๊ะเอ๊ะทำไมปีนกระโดดแล้วทำไมถึงขึ้นไม่ได้นะทุกคน เด็กๆก็จะงงๆนี่ อ่า แต่ขึ้นได้จ้ะ ฝั่งนั้นน่าจะเป็นเพราะอุโมงค์อยู่ใกล้กับที่ปีนนะ ก็เลยกระโดดขึ้นได้ พี่มินก็เลยขยับออกนะคะ ดูดูดู เขาพยายามจะปีนขึ้นมานะ แต่เราก็ใช้วิธีเซฟนะคะ เด็กๆจะได้ไม่ปีนออกมา ต่อไปน้องโซบะจ้า น้องโซบะก็ยังงงๆอยู่นะ แต่ว่าส่วนมากจะสนใจของเล่นใหม่ที่พี่มินเพิ่งซื้อให้นะคะ เป็นไม้กระดก มีอันนี้น่าสนใจกว่านะ มิทำอะไรนี่ น้องเพิ่งตื่นนะคะ ก็จะงวงเงียนิดนึงนะทุกคน นั่นไปวิ่งแล้วลูก เห็นไหมเนี่ยมีอะไรใหม่ อะไรใหม่ เด็กๆก็จะชะเง้อชะแงนะคะ แต่คราวนี้ก็จะกันเด็กๆปีนขึ้นมาได้เยอะพอสมควรเลยนะ ก็ให้รางวัลเป็นนมแพะคนละหนึ่งอันนะ โอเค ชอบคลิปนี้นะคะ วิธีแก้ปัญหาแฮมสเตอร์หนีออกจากสถานที่วิ่งนะลินปีนออกนะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ติดตามกันทั้งใน YouTube และเพจ min story นะคะ บ๊ายบาย